สวัสดีครับ หากจะพูดถึงหนึ่งในนักแสดงชายจีนวัยรุ่น ขวัญใจสาวๆแล้วแล้วก็จะขาดชื่อของเฉินเฟยอีไปอีกคนหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ นักแสดงชายวัย ยี่สิบสี่ ปี โดยผลงานก่อนหน้านี้ของเฉินเฟยอีนั้นมีทั้งผลงานทางจอเงินและจอแก้วมาแล้วมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังจีนแนวรักวัยรุ่น ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคกำลังภายในอย่างเช่นเรื่องสยบฟ้าพิชิตปฐพีที่รับบทคู่กับซ่งอี้เหรินนะครับ ซีรีส์จีนแนวผจญภัยอย่างเรื่องเหมืองทองขุมทรัพย์มรณะของปี สองพันยี่สิบสอง รวมไปถึงไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงที่สร้างจากนิยายจีนชื่อดังที่ออกอากาศไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง และโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เฉินเฟยอีก็ประกบคู่กับจางจิ้งอีนะครับ ก็สร้างตำนานคู่จิ้นคู่ใหม่ได้สำเร็จไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่ส่งซีรีส์จีนเรื่องไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงให้โด่งดังไปแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เฉินเฟยอีก็ comeback ซีรีส์จีนแนวรักวัยรุ่นเรื่องใหม่อย่างจี้ฟานเป่าปู้เหอเหลียนอ้าย ซึ่งดัดแปลงบทมาจากนิยายจีนเรื่อง A Billion Dollar Romance นะครับ ของเฉินจือเหยา ซึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับติงจือถงที่หลังจากเรียนจบก็ไม่กล้าเสียเวลาที่จะมีความรักนะครับ แต่เธอกลับถูกการหยางชายหนุ่มที่ร่าเริงชีวิตไร้ความกังวลตามจีบ ติงจือถงพบว่าแม้สถานการณ์ทางบ้านของพวกเขาจะไม่เหมือนกันแต่ระหว่างเขากลับมีความรู้ใจกันอย่างมากนะครับ จึงตกลงเป็นแฟนกับเขาแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปช่องว่างทางฐานะระหว่างพวกเขาก็มากขึ้น รวมถึงสถานการณ์ทางสังคมที่กลายเป็นช่องว่างระหว่างทั้งคู่ด้วยนะครับ จนท้ายที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นความขัดแย้งที่ก่อตัวขึ้นท่ามกลางความรักของพวกเขานั่นเองนะครับ แต่ต่อมาด้วยสถานการณ์ทางบ้านของการหยางที่ตกต่ำลงนะครับ เขาก็ปิดบังความจริงและบอกเลิกกับติงจือถง ทิ้งให้ติงจือถงเข้าใจผิดว่าตัวเองถูกทิ้งและเจ็บปวดอยู่ฝ่ายเดียว สิบปีต่อมาทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในวัยทำงาน หลังจากความเข้าใจผิดได้ถูกแก้ไข พวกเขาก็ได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับนักแสดงที่ได้มาประกบคู่กับเฉินเฟยอีในเรื่องนี้นั้นก็ได้จวงตาเฟยนักแสดงหญิงจีนรุ่นใหม่วัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ ที่ฝากฝีมือผลงานการแสดงมาแล้วมากมายนะครับ อาทิอย่างเช่นซีรีส์ฮิตเรื่องสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนยของปี สอง องพันยี่สิบ รวมไปถึงซีรีส์จีนแนวรักวัยรุ่นอย่างเธอคือฝันหวานละมุนของปี สองพันยี่สิบสาม ที่โด่งดังอย่างมากในปีที่ผ่านมานี้เป็นต้นนะครับเฉินเฟยอีและจวงต๋าเฟยก็ได้ประกบคู่กันกับซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าพลาดไปติดตามชมซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันนะครับว่าทั้งคู่นั้นจะสร้างคู่จิ้นได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ